เออเอาแบ่งแบ่งกันไปเฮ็ดนำกันทุกคน ถือว่าเป็นโอกาสดีบ้านเฮาปีนี้ มือเมื่ออัน มือหงายพระเข่า อย่าไปทำย้ายมันบาป <laughs> ขอโทษเพิ่น มือหงายพระเข่าเฮาก็ถือมือหนึ่งคำพอดี เออก็สิได้พาพี่น้องเฮา ได้โอกาสดีตัวพระสงฆ์ก็หลายบัดนี้หัวดีบ่ อย่างเนี้ยพาหลายๆสิ มือฮอดมือหงายพระเข่าก็สิให้ญาติโยมเฮาตักบาตร เด้อเตรียมเข้าของตักบาตรเทโว อ่า ผู้เทียนพระองค์เดียว เนี่ยบัดนี้มนต์เพิ่นมากอ่ะเฮาก็ตักบาตรเทโวซะก่อนจัดแถวพุ่นทางถนนพุ่น อ่าเตรียมข้าวสารอาหารนี่มีหยังสิท่านก็เฮ็ดไป อ่าหรือเก่านี่ล่ะตักบาตรเทโวเป็นอานิสงส์พระพุทธเจ้าเพิ่นลงมาโปรด สวรรค์ดาวดึงส์ ถือว่าขันเฮาเฮ็ดอยู่บ้านเฮาปีนี้ก็บุญหลายแล้วบัดนี้เทวดาพระพุทธเจ้าลงมาโปรดอยู่กลางหมู่บ้าน มีคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ลงมาโปรด ตักหันแล้วก็จังมาเฮ็ดพิธีทางที่ มือฮื้อ เออมือหนึ่งคำ หาลังบ้านเพิ่นก็ตักมืออื่น ก็ตักมืออื่นก็ใส่เงินหลายๆมันมันจังแม่น หาลังบ้าน การที่จริงกับเพิ่นบ่ได้ไปเน้นดอกปัจจุปัจจัยการตักบาตรเทโวโรหินะเนี่ย เพิ่นถือว่าพระพุทธเจ้าไปสอนแม่เพิ่นอยู่ชั้นสวรรค์ดาวดึงส์ครบไตรมาส เพิ่นเลยกลับลงมาเมืองมนุษย์ซั่นเด้ เฮ็ดมานี่ก็พอดีโอกาสมานั่งวิเคราะห์เมืองเก่ากำหนดมื้อแล้วเด้อมื้อมันดี เฮาก็ ให้เฮ็ดทุกปีมันมีองค์เดียวก็บ่ได้พาเฮ็ดก็ทำบุญตักบาตรให้ท่าน ให้ท่านมื้ออื่นนี่ล่ะมื้ออื่นก็ไปจังหันอยู่วัดพุละ มื้ออื่นน่ะมื้ออื่นเป็นวันปวารณา ปวารณาออกพรรษา ตามห้วยตามข้องเฮาก็เป็นการออกพรรษาของโยม ของพระสงฆ์เพิ่นก็ปวารณาไว้ซื่อๆเพิ่นบ่ทันได้นี่นะบางองค์เพิ่นก็สิ เคลื่อนไปอีกคือยังของข่อยก็บ่ทันได้ที่ฐานออกคือกันข่อยก็บ่ทันออกง่ายแต่ละปีข่อย เดี๋ยวแต่องค์ห้าละองค์ใจฮ้อนอยากพลิกก็ไปแม่นอยากไปแต่มื้อนี้แล้ว แม่นบ่ <laughs> นั่นบ่แน่นอนว่าซั่นไป แต่แต่แต่อันนี้ว่าวินัยเพิ่นก็มีให้นี่ล่ะเว้าสู่ฟังว่า เอาซั่นเด้อ วันมื้อวันที่หนึ่งอ่ะเอ้ยมื้อวันที่เท่ายี่สิบเอ็ดบ่ ยี่สิบสองเนาะอ่ายี่สิบสองนั่นล่ะเฮาเฮาสิพอดีมื้ออื่นมื้ออื่นยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเออมื้ออื่นวันพระเฮาก็ไปตักมื้ออื่นเช้าก็ไปทำบุญตักบาตรเข้าพรรออกพรรษาอยู่พุ่น อ่าหลังจากสวยมาแล้วก็จังมาเตรียม อ่างานอยู่ทางพี่เพิ่นไปเก็บดูกภาคบ่าย อ่า โอ้ยเก็บมื้ออื่นตัว เก็บมื้ออื่นที่เฮ็ดต้นดอกเพิงนั่นล่ะ อืม ก็แล้วแต่เจ้าภาพถ้าเขามีเงินเลี้ยงหมู่อีกก็เอาไปอีกเก็บที่หลังก็ได้ เห็นบ่ อ่า ว่าเก็บดูกเก็บดูกแล้วก็จังอันนี้มา กับหมู่เฮาก็พาหีบไว้ อืม การเก็บดูกก็บ่นิยมอยากให้เอามือไปเขี่ยไปคุยไปคุยไปหยัง พญพันธุ์ก็พาไม้เป็นหีบเป็นหีบไปแจกลูกแจกหลานน้ำอบน้ำหอมเตรียมพร้อม อ่า ตัว เก็บดูกเอา หาเพิ่นมีโรคมีภัยกับพวกเขาในร่างกายเฮา พิจารณาผู้เฒ่าโบราณ อันนั้นได้เฮ็ดเป็นหีบเป็นอะไรหีบเอา นั่นล่ะมาเฮ็ดแล้วก็ต้นดอกเพิงก็เฮ็ดพอสมควรเฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์ หรือมีผู้ใดมักแล้วแต่ศิลปะอยากเรียนรู้ เออของพญพันธุ์นี่เป็นเฒ่าแก่ตุลาการประจำหมู่บ้านอยากเฮ็ดศิลปะ การปาดเพิงแท่งหยวกเฮ็ดจังได ไปเอิ้นผู้เขาเจ้าเฮ็ดเป็นมา เอออย่านี่คือแนะนำเนี่ยฟังดีๆอย่าเอิ้นผู้เฮ็ดเป็นมา พ่อใหญ่เขาก็เฮ็ดเป็นบ้านโนนหาดพี่น้องก็สร้างเบิดบ้านอันนี้คืออยากจะให้ถ้าเกิดอยากเรียนรู้ เห็นปะ อยากเรียนรู้ไปเอิ้นมาไปเล่ามามาผ้าเฮ็ดแท่งหยวกเห็นหน้าเฮ็ดต้นดอกเพิงเป็นจังไดปราสาทเพิงห้าหมู่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นหิวจัก แม่นว่าผู้เขาวัดดูก็มีผู้ บ่เขาก็มีได้หาลังเทีย นะเป็นการเฮาต้องเป็นปราชญ์เป็นผู้คอยสอน นะแท่งหยวกกล้วย นะโบราณเพิ่นว่าแท่งหยวกต้นปราสาทเพิงเฮ็ดจังได นะไปเอามาเฮียนหูอย่าแต่เอามาง่ายมันเฮ็ดจังไดก็ต้องให้แท่ง นะโบราณเนี่ยเพิ่นให้แท่ง แท่งเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม แม่นบ่ บางอันแหมก็เป็นการสร้างความสามัคคีกันก็เป็นเราพี่เราน้องผู้ใดนี่มาจังพ่อน้องก็โอ้เห็นแท่งอยู่ตัวแม่นบ่ แท่งมาเอื้อนมาแท่งแท่งเป็นหัดแท่งกับมาหัดแท่งพ่อยี่ขาวก็เฮ็ดเป็นอยู่ดอกพ่อยี่ตุยสมัยตะกี้พ่อยี่ตุยพาเฮ็ด เออนั่นล่ะเฮาเอามาเมืองกับมาเมืองน้ำกันหัดน้ำกัน อ่าเป็นอานิสงส์ที่สร้างปราสาทเพิง อ่าเฮาก็เฮ็ดเอาเองอันนี้เว้าแนะนำสู่ฟังให้ให้เฮ็ดให้มันดีๆ อืม ไผ เป็นเบิดละอันนี้คือเอามาเรียนรู้ เอามาแล้วกับเอิ้นเพิ่นมาแล้วก็ เออจำไว้หารุ่นสิผ้าแท่งลูกแท่งหลานอ่าหานี่เป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนี่ภาษากับมันบ้านเฮาเว้า ก็คือจังหมู่ผู้เฒ่าผู้เจ้างี้บักเบงนี่ซั่นน่ะเป็นการสืบสาน ประเพณีวัฒนธรรมมีตื้อเฮ็ดผู้เดียวก็แล้วเป็นหยังคือใส่ผู้นั้นไปเอาดอกไม้กันน่ะไปเอาตองกันน่ะมันก็ต้องแบ่งกัน อ่าเป็นว่าเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีเพื่อสร้างความสมานสามัคคี อ่านั่นล่ะก็เตรียมเบิ่งอันโน้สู่ฟัง แต่ว่า กับว่ามันไปนี่ดอกเนี่ยเก้าอี้หยังก็ซื้อมาไว้ให้ละละเป็นตัวอย่างเขาจะเอาเก้าอี้ห้าโต๊ะหกโต๊ะมามัดเป็นสุ่มเป็นหยังอ่าก็จังแท่งหยวกจังนี้ผู้ใดสร้างใหญ่เพิ่นเพิ่นใหญ่ท่องมา อ่าท่องมาอยู่บนภาคเพิ่นไปสร้างวัดมาหลายบ้านแล้วเด้เนี่ย <laughs> ธรรมดา อ่าเฮ็ดซอยกันเฮ็ดซอยกันเด้อไปท่องมาเด้อ ทางพุ่นก็เป็นตัวแทนของชาวบ้านบ้านที่น้ำใจเฮาเท่าไปหนาเด้ สร้างบารมีบ้านนี่สร้างบารมีไว้ เท่าบ่ได้หนาเฮาสร้างความดีให้ลูกให้หลานเห็นดูๆย่ามเมาก็ไปลักเมาผู้เดียวซะก่อนมันก็ย่ามบุญก็อย่าแสดงอาการเด็กน้อยมันสิคันแขวเด้ อ่าเฮาเป็นคนแก่ให้มันมีคุณค่าเป็นคนชราให้มันมีประโยชน์ อ่า เฮ็ดจังใดลูกหลานเฮาสิหักสิห่มสิหอมสิเอาแนวดีๆนำนี่ในร่างกายเฮามีอยู่นี่สอนให้ลูกให้หลานสืบสานต่อไป อ่าพักกันซอยกันแต่ละคนแต่ละบ้านนี่ล่ะบ่นี่อยู่ดอก อ่ะเตรียมน้ำหยาดรับพร อ่าอธิษฐานปรารถนาเอาสุขคนลำมื้อนี้รับแต่นี่ไปเนี่ยผู้บุญหลายได้อยู่เลยพรรษา ผู้เบิดว่าละก็ไปคืออีพอนี่ล่ะ เฮาก็ไปเอาพรรษาใหม่ก็ได้ดอก สาธุยถาวาลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังวติตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรัสโสยถามณิโชติระโสยถาม วิวันยันโนสัมพันโล โค เวนัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทิคายโยโกภวะอภิวันธนา
สี
เรสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังอิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุโนตระอาจาริโยอาการาจา
มาตาปิตาจาย
ยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมาราชาอินดาจตุโลกาปาราชเทวตายาโมมิตามาโนจาจามาชันนาเวริกาปิจาสาเพสตาสุขีหนตุปุญญา
นิปาก
ตานิเมสุขังจติวิทังเทนโดกิปังปะเพตโวมาตาอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินา
โอติ
เสนาจากิปะหังสุระเพเจวะตันหุปทานาเจตนังเยสันตาเนหิ
นาธรรมายาวานิ
พนะโตมะมังนะสันตุสัพพทาเยวายตาชโตภเวภเวอุชุกิตังสติปัญญาสันเลโควิริยัม
มีนา
มาลาลาพันตุโนกาสังฆตุญญาวิริเยสุเมพุทธาติภวโรนาธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปเจกาพุทโธยะสังโฆนาโทตามะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมาภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพ
พเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ
ธรร
มานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต
สังฆ
นะพระเพิ่นว่าไหว้พระ